สวัสดีครับผมพบกับช่องตาปู Channel วันนี้จะมารีวิวแกงส้มปลากระพงมะเขือนะครับกำลังจะเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ครับผมแกงส้มปลากระพงครับผม ชิ้นใหญ่มากครับ พรุ่งนี้วันพระครับผม กำลังจะเดือดครับ เช็ดนิดหน่อย พรุ่งนี้วันพระครับผมจะเข้าพรรษาแล้วก็เลยจะทำกับข้าวไปวัดครับผม อร่อยแซ่บ ขอบอกว่าอร่อยจริงๆฝีมือคนใต้ ปากพอง โอเคผ่าน อันนี้ อันนี้เราต้องเอาออกนะครับเป็นเป็นฟอง ฟองมันเราต้องเอาออก ไม่ทิ้ง โอเคครับ เป็นว่าเสร็จพิธีแกงส้มปลากระพง เสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มากินข้าว โอเค ทอดปลาคอก ครับผม แต่เต็มถา แกงเสร็จแล้วร้อยครับมากินกันนะ นะให้แหล่ห้องสักกี้ครับแล้วห้องตับปู นะครับ นี่นะครับ ห้องตาปูครับผม เดินไปข้างหลังนะครับจะเป็น ทะเล เห็นไหม ทะเลครับผมทะเล ข้างหน้าก็เป็นเซเว่นครับผมเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ช่วงนี้พัทยาก็จะกลับมาคลึกครื้นอีกแต่ว่า เขายังไม่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวครับ ข้างหน้าก็เป็นทะเลครับผม โอเค คลิปนี้ก็ก็จบ ว้าย ก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวตากันไม่ลาวคลิปหน้า ก็ เหมือนไอ้แสงไฟพวกตอนมันเก๋ขำแล้ว ก็ก็ ต่อจากไปทำบุญก็ข้อ อนุโมทนาบุญให้ครับทุกคนมารับมารับบุญที่ได้ได้ไปตามให้นะครับนะผู้ติดได้ครับเจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่พี่น้องบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็ เพื่อนเพื่อนช่างทอง YouTube ทุกคน มารับโอเคไหม ก็พรุ่งนี้ไปทำบุญด้วยกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ ที่วัดไปทำบุญวันนี้ก็ สวัสดีครับอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะให้กันและกันนะครับผมขอบคุณมาก ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝนกำลังจะตก